สวัสดีค่ะนะคะสำหรับ leader ใหม่นะคะวันนี้ของเราเจอกับท่านผอก่อนแล้วก็คู่ชีวิตก่อนนะคะผอคะวันนี้อยากให้ท่านผอแนะนำตัวกับท่านผู้ชมว่าวันนี้เราเป็นใครมาจากไหน เรียนเชิญค่ะ
ครับ ครับสวัสดี ท่านผู้ชมที่อยู่ ที่ชม ไอบอส
รายการใช่ค่ะ
ไอบอสในวันนี้นะครับ แล้วก็ ท่านผู้ชมในห้องส่งนะครับ ทุกท่านนะครับ ผม ชื่อวัฒนชัย ไชยวงศ์ครับ อาชีพผู้อำนวยการโรงเรียนจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็ ผู้ธุรกิจ
นุชนาชัยวงศ์ค่ะ
ตื่นเต้นมากพี่เขาบอกว่าอย่าถามอะไรพี่มากนะถามผออย่างเดียวเลยนะคะขอเก็บเงินอย่างเดียวอะไรประมาณนี้นะคะผอคะวันนี้เราจะมาแบ่งปันในเรื่องราวของว่าเอ้ยทำไมผอถึงได้มาทำธุรกิจ
ก็เก็บเงินอย่างเดียวก็
บี ยู จี เจอได้ยังไงหรือว่าเข้ามาทำเอง
อ๋อครับ
ค่ะ
ครับ ผมรู้จักธุรกิจนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็ยังไม่ได้ ไม่ได้เปิดใจอะไรนะครับ ช่วงนั้นก็ยังกู้เงินได้อยู่
อ่า
เอาง่ายๆนะครับ กู้เงินได้อยู่ ก็คือการกู้เงินอนาคตมาใช้นี่แหละครับ
ค่ะ
ตามมนุษย์เงินเดือนนะครับ แต่วันวันนั้นเมื่อปี สองห้าหกสอง นะครับ ท่าน พี่เปิ้ลพี่โอ
อืมค่ะ
ครับ ได้ไปที่บ้านญาติ พอดีญาติชวนไปทานอาหารเย็น พวกผมก็ไป แล้วก็รู้จักธุรกิจนี้จาก พี่เปิ้ลพี่โอนี่แหละครับพี่บุญเกิดพี่จันทิมานะครับ
อืม ค่ะ
ที่เป็นผู้ช่วยปรับทิศปรับทางการทำงานเริ่มต้นจากปี หกสอง เป็นต้นมา ถามว่า เข้ามาธุรกิจนี้ได้ยังไงเพื่ออะไรใช่ไหมครับ
ค่ะใช่
คือ อาชีพผอ.เป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับ มันเป็น รายได้ทางเดียว แล้วก็ ต้องกู้เงินอนาคตมาใช้ ผมกู้เงินอนาคตมาใช้ สร้างชีวิตหลายอย่างนะครับ
อืม
แล้วก็ผมแสวงหา รายได้ที่จะมาจุนเจือครอบครัวนี่ หลายทาง
ใช่เห็นทำกู้เงินไปทำอะไรนะคะที่เป็นอ่าอินเทอร์เน็ตคาเฟ่
ครับครับร้านอินเทอร์เน็ต
อ่า
ร้านเกมอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
กู้เงินเกือบล้านนะครับ มาลง ร้านอินเทอร์เน็ต เครื่องคอมประมาณเกือบร้อยเครื่อง
ค่ะ
ครับ แรกๆก็ รายได้ก็ประมาณวันละห้าพัน
โอ้ได้เยอะนะ
ครับ
ห้าพัน
แต่ว่าคู่คู่แข่งมันเยอะ
อืม
ไม่เหมือน บี ยู จี ครับ คู่แข่งธุรกิจข้างนอกเยอะมาก
ค่ะ
พอทำไปสักพักหนึ่งมันก็จะถึงทางตัน
อืม
คู่แข่งก็ก็จะอัปเกรดอะไรต่างๆขึ้นมาเราก็เริ่มล้าหลังแล้วก็ต้องอัปเกรดอีก
ก็ต้องลงทุนเพิ่มอีกอืม
ก็ต้องกู้เงิน ครับลงทุนเพิ่ม ลงทุนเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
ค่ะ
ลงทุนตลอด ก็เลยต้องกู้เงินมา support ธุรกิจตลอด
อืม
จากนั้นก็ไปทำอย่างอื่นอีก เพื่อจะ หารายได้ให้มันชนเดือนชนเดือน ไปทำให้เช่าเครื่องเสียง
โอ้โห
ก็ลงทุนอีกประมาณเกือบ สามแสน
ค่ะ
ครับ ก็ คิดว่าจะ work แต่คู่แข่งก็เยอะเหมือนกัน
เยอะแล้วมาเปิดฟังเองที่บ้านเลยตอนนี้
เยอะมาก ครับเปิดขายแล้วครับ
ขายแล้วนะ
ขาย ครับโควิดมาก็ก็ไม่ค่อยจ้างเลยครับ
โอ้นะคะ
แล้วก็ผมก็เป็นผอ.ด้วยเขาไม่ค่อยอยากจ้าง
เพราะว่า
เพราะว่าไม่กล้าใช้ผอ.
<laughs> นะเอาจริงๆนะเป็นเรื่องจริงๆนะพอเนาะอ๋อ
จริงครับจริงครับจริงครับ
นะ
เป็นจริงๆครับ
แล้วส่วนส่วนภรรยาเนี่ยคือเปิดร้านเสริมสวยแล้วก็บอกว่าเลิกไปแล้วเพราะว่าอะไรนะพี่มีปัญหาเรื่อง
ครับ
ค่ะพี่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้น
สุขภาพ อืมนะคะ
หมอให้ผ่า พอดีมาเจอเอ่อ อัลฟาฟา
ค่ะกินอัลฟาฟา
กินแล้วไม่ต้องผ่าเลยค่ะ
อ๋อหมอนรองกระดูกแต่พอมากินอาหารเสริมอัลฟาฟาเนี่ยกินอยู่นานไหมคะ
ใช่ค่ะ
สัก
อืม ประมาณสองเดือนค่ะแล้วก็
สองเดือน
หมอนัดผ่าแล้วก็ไม่ปวดอีกเลยค่ะ
โอ้หมอนัดผ่าแต่ไม่ปวดเลยไม่ไปเลยไม่ได้ผ่าโอ้ยโชคดีนะเพราะว่าถ้าผ่ามาก็อาจจะไม่เหมือนเดิมก็ได้นะคะใช่ไหมโอ้โหอาหารเสริมยอดเยี่ยมมากพอคะในในฐานะที่เราเป็นผอเป็นแบบเหมือนรุ่นพี่ในธุรกิจรุ่น
ค่ะค่ะ โชคดี
ครับ
เป็นผอด้วยคือประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนั่นแหละ
ครับ
อยากให้พอแบบแบ่งปันเรียกว่าแนวคิดมุมมองว่าเฮ้ยถ้า คุณมีงานอย่างเดียวอะมันไม่พอนะเงินในด้านเดียวในแบบทางเดียวต้องมาทำ
ครับ
บี ยู จี เนี่ยเพิ่ม
ครับครับ
ค่ะ
เอ่ออาชีพอาชีพครูนะครับอาชีพครู
ค่ะ
ผมเป็นครูมายี่สิบเจ็ดปี
อืม
เป็นครูผู้สอนหกปีแล้วก็เป็นผู้บริหารอีกยี่สิบเอ็ดปี ถ้ารวยมันรวยไปแล้วครับ ถ้ารวยในอาชีพครูเนี่ยรวยไปแล้ว ก็เลยอยากเชิญชวนให้ อาชีพเราเนี่ยอาชีพครูเนี่ยหรือว่าอาชีพทุกอาชีพนะครับ
ค่ะ
ที่มีรายได้ทางเดียวมันคงไม่พอใช้ในทุกวันนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นงานประจำ เหมือนผมเนี่ยเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยต้อง ยืมเงินอนาคตมาใช้ก่อน แล้วเราก็ต้องตามใช้หนี้ ตามใช้หนี้ถ้า
อืม
ใช้เฉพาะเงินเดือนอย่างเดียวใช้หนี้บางทีมันอาจจะไม่ชนเดือน
ค่ะ
เราต้องหาอาชีพเสริมหลายๆทาง
อืม
ผมว่าเอาสักห้าอาชีพก็ได้
ค่ะ
ห้าช่องทางรายได้ ยิ่งดีนะครับ แต่ธุรกิจ บี ยู จี เนี่ยมันสุดยอดแหละครับ
อืม
ก็ขอ กดไลค์กดรัวให้ท่าน ซี อี โอ เยอะๆเลยนะครับ
ค่ะวันนี้ผอตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นครับ
นะคะเห็นแบบปกตินี่ถ้าเจอผออยู่หน้าเสาธงจะไม่ตื่นเต้นขนาดนี้
โอ้ไม่ไม่ครับไม่ครับ มันเป็นงานประจำ
<laughs> วันนี้ วันนี้แบบจับมือไม้สั่นเลยนะผอตื่นเต้นมากนะคะถ้าถ้าเป็น
<laughs> ครับ
Silver หรือ Gold Star จะตื่นเต้นมากกว่านี้
อ๋อครับครับ
วันนี้เป็นคือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการที่เราเฮ้ยทำงานประจำอยู่แล้วก็แบ่งเวลามาทำธุรกิจ บี ยู จี
ครับ
มันทำให้เรามีอะไรเพิ่มในในครอบครัวเราไหมคะ บี ยู จี ให้อะไรกับผอบ้างนะวันนี้
อย่างแรกคือได้เงินครับ
ค่ะ
เงินได้อยู่แล้วครับ แล้วก็ที่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ มุมมองของภรรยาเนี่ยเปลี่ยนไปมาก
อืม
แต่ก่อนภรรยาเนี่ยเป็นคนโมโหร้ายนะครับ
ค่ะ
ลูกๆเนี่ยแทบจะกัดคอกันกินเลย แต่ตอนนี้ Big Rich โปรแกรม ทำให้เธออารมณ์เย็น แล้วก็
ค่ะ
คุยกับลูกนุ่มนวลทำให้ครอบครัวเราเปลี่ยน
อืม
มุมมองเปลี่ยนไปมาก แล้วก็ได้ผลลัพธ์
อ่าผลลัพธ์
ผลลัพธ์นี่เป็นรถใหม่ป้ายแดงมูลค่าเกือบแปดแสนบาท ที่เราไม่เคยได้มาหลายปีแล้วครับ
ค่ะ โอ้ตอนเป็นผอก็ไม่ได้ขับรถป้ายแดง
ว่าไม่เป็นแรกๆนะครับ
ขับ
<laughs> แต่ต่อมาแล้วมันหนี้มันเยอะขึ้นเยอะขึ้นออกรถก็ไม่ได้
โอ
พอมาทำ
้
บี ยู จี ได้ปีครึ่งเนี่ยออกรถป้ายแดงได้เลย
ว้าวนะเป็นรถคันแรก
ครับ
แต่ไม่ใช่คันสุดท้ายแน่นอน
ไม่ขั้นกันสุดท้ายครับของ
ค่ะ
บี ยู จี นะครับ
ค่ะ
ที่ได้จาก บี ยู จี ฝันเราก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับ
ใช่
ต่อไปก็คงจะมีรถยุโรปขับแล้ว
อืมชอบแบบไหนคะท่านผอ
ผม ผมชอบตามท่านโค้ชผม บี เอ็ม ครับ
โอ้โหนะคะ
<laughs>
คือเขาเรียกว่าต้องเขาเรียกว่าต้องทำตาม upline ถึงจะประสบความสำเร็จ
อ่าครับผม ครับ
วันนี้บอกว่าทำธุรกิจนี้ก็ได้ส่งลูกๆเรียน
ครับ
ส่ง เรียนที่ราชภัฏด้วย
ใช่ครับใช่ครับวันนี้เขาก็มาด้วย
อืมทำเพื่อครอบครัวจริง
ครับ วันนี้เขาก็มาด้วย แล้วก็ลูกลูกๆอีกหลายคน
ๆค่ะ
สามารถที่จะส่ง ทำธุรกิจไปด้วย ส่งเงินให้ลูกไปด้วย
โอ้โหผอมันไม่ธรรมดานะคนที่มีงานประจำแต่ว่าเงินเดือนคือมันแค่
ครับ
คือได้เยอะอยู่แต่คุณสุทธิจ่ายให้เท่าไหร่นะของผอ
อืม มันแทบจะไม่เหลือเลยนะครับ
ไม่เหลือนะคะเขายังเหลือสิบสามบาทผอไม่เหลือกี่ไม่เหลือสักบาทเลยโอ้โหนะคะ
แทบจะไม่เหลือ ไม่ไม่เหลือ ไม่เหลือสักบาทต้องหาเงินเพิ่มอีก เพิ่ม เพิ่มไปจ่ายเงิน ติดลบ
ทั้งภาระต้องส่งลูกเรียน
ครับ
นะแล้วก็ภาระหนี้สินที่เรามีอยู่ถ้าไม่เจอ
ครับ ใช่ครับ
บี ยู จี ผอว่าชีวิตเราจะเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ถ้าไม่มีก็คงจะตายไปกับหนี้ฮะ
พูดจริงๆเหรอคะเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้
ก็ถ้าเราเกษียณปุ๊บนี่ เงินกบขที่เราจะได้เนี่ยบำเหน็จบำนาญก็ได้แค่ประมาณไม่เกินสามล้าน
ค่ะ อืม
แต่หนี้มันเป็นสิบ
ผอมีหนี้สิบล้าน
ครับ
หนูไม่แปลกใจที่ทำไมภรรยาถึงโมโหร้าย คือมันแบบเฮ้ยมองทางไม่ออกแล้วอ่ะเงินก็ไม่มีใช้แล้วอ่ะ
<laughs> ครับ
แต่พอมาทำ บี ยู จี เงินเข้าอังคารศุกร์นี่ยิ้มแบบมีความสุขมาก
ชีวิตดีขึ้นครับ ชีวิตดีขึ้นครอบครัวดีขึ้น
อืมนะคะ ค่ะ
ครับ
วันนี้มีเป้าหมายอะไรกับ บี ยู จี บ้างคะผอคะ
เราผ่าน หลักหมื่นมาแล้วนะครับ
ค่ะ
เราก็อยากจะได้หลักแสน
อืม
อยากจะเป็น Eagle One ในเดือนนี้แหละครับ เดือนกรกฎาคม
เดือนกรกฎานี้
ครับ
ว้าว
เริ่มต้นนับหนึ่งเลยครับ
ค่ะ รายได้ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะผอนะ
ครับครับ
ถ้าทำสามแสนได้เอาไหมคะ
เอาครับ
โอ้โหนะคะไม่คิดเลยนะคะผอนะแบบว่าคือธุรกิจนี้ทำให้ผอรู้สึกว่ามีความสุขมากตั้งเดินทางมาแต่เมื่อวาน
ครับ
นะคะได้มาพูดคุยอะไรกับท่าน เอ็ม ดี อีซีบ้างคะเมื่อคืนนี้
ครับ ครับ ก็ได้มุมมองจากท่านเยอะเลยครับ
ค่ะ
ได้ได้เยอะ แล้วก็ได้มุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับโครงสร้างใหม่ๆของ
อืม
แฟรนไชส์มินิด้วย
ชอบไหมคะโปรโมชั่นใหม่ของท่านประธาน
ชอบมากครับ ชอบมากครับ รู้สึกว่าคนกลุ่มต่างๆ จะสัมผัสกับ บี ยู จี ได้ง่ายขึ้น
อืม
อีกมากเลยครับ
ค่ะ
เยอะ
มีน่าจะมีบริษัทเดียวที่นำเสนอแผนการตลาดที่ลงทุนน้อยมากๆและสินค้าดีมากๆให้กับเรา
ครับ ครับครับ สินค้าสุดยอดอยู่แล้วครับ
ค่ะ
สินค้าสุดยอด ผมเป็นความดันแต่ก่อน เดี๋ยวนี้ไม่ได้กินยาอีกเลย
ความดันสูง
ความดัน ร้อยแปดสิบครับแต่ก่อน
โอ้
เพราะว่าเป็นมันใช้ชีวิตคุ้มนะครับ
ค่ะ
ช่วงหนุ่มๆ
ดื่มหนักไหมคะ
ดื่มหนัก
ดื่มหนักเหมือนกันนะคะใช้ชีวิตคุ้มมาก
ดื่มทุกยี่ห้อครับ
โอ้นะคะนี่สุดยอดจริงๆนะคะคือคุ้มค่ากับการใช้ชีวิตมากแต่ว่าวันนี้ชีวิตที่เหลือกับ
ครับคุ้มค่ามาก
บี ยู จี พอบอกว่าเป้าหมายชัดเจนแน่นอนคือ Eagle One ในเดือนนี้
ครับ
แล้วก็ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ ห้า ไหมคะ
เอ็กซ์ สาม ครับ เอ็กซ์ สาม
เอ็กซ์ สาม ก็พอโอ้มัน เอ็กซ์ ห้า ไม่ได้เดี๋ยวเทียบเท่า upline
ครับ
<laughs> นะคะเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ของท่านผอ.แล้วก็คู่ชีวิตนะคะช่างเสริมสวยของเรานะคะวันนี้ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะผอ.อาจจะตื่นเต้นนะเข้าใจนะคะว่าตื่นเต้นเพราะว่าพิธีกรตอนมาตอนแรกนี่จำชื่อรายการแทบไม่ได้เลยเหมือนกันนะคะแต่ว่าวันนี้รายการของเราคือทำด้วยหัวใจจริงๆแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ทำมาจากหัวใจจริงๆไม่ใช่หน้าม้าท่านผู้ชมนะขอบคุณประสบการณ์ของท่านผอ.แล้วก็ Leader Star รายได้ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะแล้วก็เป้าหมายคือเป็น Eagle One ในเดือนนี้แน่นอนนะคะช่วงหน้าค่ะท่านผู้ชมคะเราจะมาพบกับ Leader Star อีกหนึ่งรหัสรหัสที่สองนะคะคุณรัชนีแล้วก็คุณทองสวยคำแพงนี่คือเกษตรกรเหนือสามัญสักครู่ค่ะ
Feelings for you.